วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประสบการณ์ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ ซึ่งใช้แล้วเห็นผลนะคะ ก่อนที่เราจะถามความรู้สึกของคุณวัด เรียกคุณลุงวัดแล้วกันนะคะ แล้วก็คุณป้าแมวเนาะ
จ้ะ
อยากถามความรู้สึกของป้าแมวก่อนว่าในวันที่สามีเนี่ยหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมตาจะบอดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ย ป้าแมวรู้สึกยังไงคะ
ก็คุณหมอบอกไม่มีโอกาสที่จะหาย ก็เสียใจแต่ก็ไม่พูดนะนะ ก็บอกไม่เป็นไรจะรักฉันจะรักษาเธอให้หายก็จะบอกงี้ แต่จริงๆในใจเนี่ยคือน้ำตาร่วงอ่ะ
อืม
ก็ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันจะรักษาเธอให้หาย ก็ก็ไปกันเรื่อยทุกที่ เสร็จแล้วก็มาอยู่บ้านกันหลายวันแล้ว คนก็บอกว่าเขารู้กันไง เขาบอกตายแล้วยายแมวเลี้ยงผัวตาบอด แต่ถามว่าเสียใจไหม เสียใจมาก คิดว่าเขาไม่หาย แต่จะรักษารักษาไปจนเขาดีขึ้นนะคะ ใจชื้นแล้ว
ก็
ก็
ก็ร้องไห้นะ
คือ
ก็ก็ได้ดีคอนแทคนี่แหละที่ว่ามันเริ่มดีขึ้นตอนพอดีคอนแทคครับ
ร้องไห้ อืม แต่ถามว่ารู้สึกเสียใจไหม เสียใจมาก เพราะว่าก็คือเสาหลักนะนะ มันคือหมดเลย เราก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ก็บอกไม่เป็นไรต้องหาย ก็ก็พยายามก็มาได้ตัวนี้แหละ ก็ถึงได้หาย แล้วก็ดีขึ้น ก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจมากเลยแหละ
อืมหลายคนนะคะ มีความกังวลว่าจะใช้ได้ผลจริงไหม จะเห็นผลจริงไหม ในวันที่เราตาเนี่ยมันแทบเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนี่คือตามองไม่เห็นนะคะ มันบอดไปเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าจะฟื้นฟูไม่ได้ ในวันที่ป้าแมวเนี่ยคาดหวังไหมคะว่าการทานดีคอนแทคจะดีขึ้น
ก็ก็ไม่ไม่ไม่คาดหวังเท่าไรหรอกนะ เพราะว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทำใจได้เลย จะไม่มีโอกาสหาย
เพราะเขาก็ต้องไปด้วยทุกครั้งเวลาไปหาหมอต้องคอยจูงมือ
เพราะเพราะจะต้องพากัน คือจะต้องจูงมือเขาเดินไง ไปตรงนี้เรายังไปได้ แล้วพอไปถึงตรงนั้นคุณหมอพูด ซึ่งเราจิตตกมาก ก็ไม่มีโอกาส ไม่มี ไม่มีโอกาสที่ว่ากำลังใจเราไม่มีเลยอะ
ก็หมอพูดไม่ให้กำลังใจเลย
แต่ แต่เราจะให้กำลังใจลุงอะว่าไม่เป็นไรจะรักษาให้หาย แล้วเราก็บอกเขาบอกไม่เป็นไรจะจะรักษาให้หายจนได้แหละ จริงๆแล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลย แต่ก็หายก็ดีใจมากแหละ ก็บอกขอแค่ช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลก็ก็พอแล้วอ่ะ
ค่ะ ในวันที่นะคะเสาหลักของครอบครัวมองไม่เห็นและอาชีพหลักก็คือการขับรถนะคะ
ใช่
เพื่อเพื่อนำรายได้เข้าสู่ครอบครัว วันนั้นป้าแมวรู้สึกว่ามันเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะป้าแมว
ใช่
แล้วแล้วแทนที่เราจะไปทำงานได้เราก็ต้องมาดูแลสามี
ค่ะ ไม่ได้เลย
ค่ะ วันนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มันดีขึ้นเราเราก็พยายาม
ต้องทำทุกอย่างเนี่ย
จนท้ายที่สุดมาเจอดีคอนแทคนะคะ ในวันที่ตาของลุงวัดมองเห็นขึ้นป้าแมวรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ก็ดีใจมากเลย ดีใจมากๆเลยอะเขาขับรถได้เขาอะไรได้ก็พอแล้วอะก็ก็หวังแค่นั้นเอง
อยาก
แต่เขาก็ดีเกินคาดเขาขับไปไหนมาไหนได้หมดเลย
ค่ะ ยินดีกับครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดด้วยนะคะ
อืม
อยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงว่าหลายคนค่ะเคยติดต่อโทรเข้ามาถามนะคะว่าดีคอนแทคเนี่ยป้าไม่ได้กินเองนะ ฉันไม่ได้กินเองนะ แฟนเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ตัดสินใจนำไปรับประทาน อยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงค่ะว่าการที่เราจะตัดสินใจเรื่องนี้
คือ คือบางบางครั้งเรา ทุกคนไม่อยากเสียตังค์ไม่มีตังค์แต่เราก็ต้องมีเพื่อให้เขาหายเราก็ต้องมีซื้อให้เขากินอ่ะพอเขากินเขาดีขึ้นดีขึ้นก็ก็กินไปเลยถ้ากินนิดๆหน่อยๆผลมันจะไม่ออกมาไงนี่ให้เขากินจนจนเขาดีแต่ถามว่าหมดตังค์เยอะไหมก็คือก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็ต้องต้องยอมอ่ะ
ก็ประมาณสักสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทได้
อืมที่ไปรักษามานะคะ
จนจนจนกว่าที่จะมองเห็น
ที่ซื้อยากินเนี่ย
ที่ที่ที่ซื้อดีคอนแทคกินแต่ตามโรงพยาบาลอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยยาให้มาก็ไม่มีผลอะไรเลย
อืม
คือคือสามหมื่นเนี่ยหมายถึงว่ากินต่อเนื่องมา
เออ เฉพาะ เฉพาะดีคอนแทคกินต่อเนื่อง
แต่ว่า หายตั้งแต่ของฟรีแล้วครับ
อื
หายตั้งแต่หกกล่องแรก
ม
อืม
แล้วครับ
ครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดวันนี้เราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดีคอนแทคนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ต้องต่อสู้กับการมองเห็น สามหมื่นหกพัน บาทกับการรับประทานดีคอนแทควันนี้สิ่งที่ได้แถมมาคือตามองเห็นสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับประสบการณ์ของครอบครัวนี้นะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะก็อยากให้อ่าถือดีคอนแทคนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็นะคะ
ค่ะ <chuckles>
อยากให้ทุกคนนะคะดูประสบการณ์นี้ไว้นะคะว่าในวันที่เราต้องเสียเงินเราอาจจะเสียดายแต่ในวันที่เราเสียการมองเห็น
ใช่
เราทั้งเสียใจและสูญเสียนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะทำให้อนาคตของลูกหลานเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าเพราะเขาต้องมาดูแลลุงวัดนะคะ
ใช่ แต่พอตาเห็นก็ทำเงินได้เยอะมากกว่าสามหมื่นหลาย หลายเป็นร้อยเท่าแล้ว
ค่ะคือที่กลับมาทำงานได้ตามปกติใช่ไหมคะอ่า
อืม ใช่ใช่ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างแล้ว
หาเงินได้อะ
วันนี้เสียดายไหมคะ
จะได้เงินใหม่
เสียดาย
เสียดาย
เหรอ
อ๋อไม่ไม่
เงินไหม
อ๋อ
เสียดายที่หมดไปแล้วไม่เสียดายเพราะได้คืนมาเยอะกว่า
ได้คืนมาเยอะกว่า
จากลุงวัดเข้าตาหายแล้วก็ทำเงินได้ก็ช่วยเราได้เยอะ
ค่ะ
เยอะมากจ้ะ
เยอะมาก
อืม
นะคะขอบคุณ ลุงวัดกับป้าแมวอีกครั้งหนึ่งจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการฟื้นฟูเราไม่ใช่แค่ให้ตากลับมามองเห็นแต่เป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตภายในครอบครัวด้วยอยากให้ทุกท่านนะคะดูประสบการณ์ของลุงวัดกับป้าแมวเพื่อเอาไปเป็นแนวคิดในการดูแลตัวเองวันนี้ดีคอนแทคบอกได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่วัด
สวัสดีครับสวัสดีครับคือตอนแรกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นนะนะคือมันเริ่มปวดท้ายทอยก่อนเสร็จแล้วกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วปวดปวดท้ายทอยกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วมันก็ล้าวขึ้นมาตรงเนี้ยเสร็จแล้วพอส่งผู้โดยสารเสร็จกลับมาบ้านนอนกลางคืนเช้ารุ่งขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยตีสี่เปิดไฟเตรียมจะแต่งตัวอาบน้ำไปเสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วไฟเปิดแล้วอ้าวเฮ้ยยังไม่ได้เปิดละมั้งเพราะว่ายังมืดอยู่เลยเนี่ยคือตาเรามองไม่เห็นแล้ว
ค่ะ คือตอนนั้นมืดไปหมดเลย
มันมืดอะคือมองไม่เห็นอะไรแล้วเปิดแล้วเราก็บอกเอ๊ะเปิดแล้วทำไมมันยังมืดอยู่บอกเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนีออนมันไม่มีแสงอะไรเลย
อืม
พอสว่างดีก็เลยไป หาหมอเราคิดว่าเกิดจากความดันเราสูงแล้วก็ทำให้เกิดตามองไม่เห็นหรือเปล่าครับหมอบอกว่าคาดว่าน่าจะระเบิดในตาเส้นเลือดฝอยในตาแตกทำให้จอประสาทตาเสื่อม
จอประสาทตาเสื่อมแต่อาการที่เตือนคือปวดท้ายทอย
ครับ ปวดท้ายทอยก่อน
ไม่ได้เริ่มจากตามัว
ไม่ฮะ
มองภาพซ้อนคือปกติเลย
ไม่ฮะ ปกติดีเลยครับ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะคะ
ครับไม่ไม่คาดคิดไงว่าเอ๊ะมันจะเกิดกับตัวเราได้ไอ้ไอ้โรคแบบนี้นะนี่ตอนที่เป็นมืดปุ๊บนะตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าดีกว่าตามองไม่เห็นนี่พอมืดมันไม่สามารถที่จะไปขับรถไม่สามารถจะประกอบอาชีพอะไรได้เลยหมอบอกว่าลุงขับรถมานานหรือยังบอกผมขับรถมาสามสิบกว่าปีใช้สายตามาเยอะแล้วเนี่ยจอประสาทตาเสื่อมหมอก็นัดจะฉีดสีให้ฉีดสีเข้าไปในตานะ
อืม ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะมองเห็นก็นัดแล้วนัดอีกนึกถึงอาจารย์อุทัยได้ว่า
คะ
ก็โทรไปถามท่านบอกอาจารย์อาจารย์มีอะไรให้ผมกินบ้างตอนนี้ผมตามองไม่เห็นอาจารย์ก็เลยบอกโอ้โหพี่วัดทางนั้นต้องเอาดีคอนแทคไปกินเลยพี่เอาไปกินก่อนเลยเอาไปหกกล่องเลยพี่
หกกล่องเนี่ยเราคิดว่าเราจะดีขึ้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ทีแรกคาดหวังอย่างนั้นเลยว่า
อ่าแต่ปรากฏว่าเป็น
กินไปสามกล่องแรกก็ไม่มีผลอะไรเลยก็กินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดก่อนนอนนะนะก็กินกะว่าวันละสี่เม็ดสี่เม็ดเนี่ยสามกล่องเนี่ยกินไปเนี่ยไม่รู้สึกอะไรก็ยังยังเหมือนเดิมมายังมองไม่เห็นเหมือนเดิมกล่องที่สี่ก็แล้วเสร็จแล้วพอมากินกล่องที่ห้าภาพขาวดำมาเสร็จแล้วก็พอกินกล่องที่หกกล่องที่ห้าเนี่ยภาพขาวดำมันมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกล่องที่หกปุ๊บสีมากินจนหมดกล่องที่หกมันเห็นแล้วอ่านหนังสือได้แล้วมองไกลๆเห็นชัดแล้วคนใส่เสื้อสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าอะไรเนี่ยแล้วอ่านหนังสือไกลๆเนี่ยอ่านได้เสร็จแล้วพอสีมาอะไรมาเนี่ยมองไกลๆเนี่ยแยกสีได้หมดอ่านหนังสือไกลๆได้หมดมองไกลเห็นชัดเจน
พี่วัดกินเซตสี่กล่องเริ่มเห็นภาพขาวดำอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วกล่องที่ห้านะคะก็เริ่มเห็น
กล่องที่ห้าก็คือชัดขึ้นกล่องที่หกนี่แจ๋วเลยแต่แล้วผมก็สั่งใหม่ใครที่กินยายากไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะกินง่ายมากแล้วก็จากนั้นมาเนี่ยทุกวันนี้ก็ผมหายมาตั้งแต่ปีปีห้าแปดนะแล้วผมบวชด้วยนะหลังจากตามองเห็นแล้วเนี่ยบวชแก้บนให้มองเห็นนะตาเนี่ยผมว่าสำคัญมากฮะถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเหินไปไหนไปทำอะไรอะไรหยิบจับโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวถ้าทานดีคอนแทคพยายามทานให้ให้รู้ผลไปเลยคือ
อืม หละ อ่า ต่อเนื่อง
ให้ต่อเนื่องและอย่าไปทานแค่กล่องสองกล่องและละเลิกไป
คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะ
อ่าก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทคแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เราจะไปพบกับคุณแม่นะคะที่ได้ทานดีคอนแทคไปแล้วมีอาการที่เป็นต้อเนื้อต้อกระจกนะคะก็ได้มาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะที่เป็นต้อกระจกค่ะขอให้คุณแม่แนะนำชื่อและอายุนิดนึงนะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะปีนี้
เก้าสิบแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับดวงตานะคะ
อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัว
คุณแม่แพ้แสงไหมคะ
แพ้แสงสว่าง
ค่ะ แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคเนี่ย มองแจ่มชัดขึ้นไหมคะคุณแม่
เออไม่ค่อยมัว
ไม่ค่อยมัวนะคะ
ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ ตารู้สึกสบายค่ะ
มองแจ่มชัดสบายตาขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
เรากล่องครึ่งได้มั้ง
อ๋อ คุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่าๆนะคะ
อืม
ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะ
อ่าก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้วนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วสนใจอยากจะดูแลดวงตาด้วยดีคอนแทคนะคะกำลังลังเลหรือจะตัดสินใจอยู่สามารถสั่งซื้อดีคอนแทคได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค เขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาพร่ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อปัญญภพพันคูอายุ ห้าสิบสี่ ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ สัมภาษณ์คุณป้านะคะ ที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะ เราจะได้พูดคุยนะคะ สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะ มีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะ
ค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะมันมีมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมา
ค่ะ อืม
มาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ
อ่าได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
เออได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้
จ้ะจ้ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะ ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่อยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมัน
อืม
มันหมด
สายตาไม่สามารถ
หมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากอืมได้ดีได้ดีมากๆเลยคือ
อืม ค่ะ
อืม
พอได้ทานไปนะคะ คุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไปอ่า
หมอกหมอกก็จางลงค่ะ ตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะจ้ะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปดีมาก
ค่ะ ก็ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะ แล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะ วันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือว่ามันจะเกี่ยวกับว่า ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
ค่ะ มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
ค่ะ แล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเร็งหวี
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะ การมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาพร่ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะ เราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ ต้อกระจกค่ะ มีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ แปดสิบสอง ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ หรือมีอาการนะคะ เป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค